ขอห้องแบบเงียบๆ เอาแบบ quiet แล้วก็ luxury ห้องหนึ่ง VIP ด้วยนะ
ต้องขอโทษด้วยนะคะ คือว่าตอนนี้ห้องพิเศษเต็มอะค่ะ เหลือแต่ห้องรวมไม่ทราบว่าสะดวกไหมคะ
โอ๊ย ก็ได้ เอาห้องหนึ่ง เลขห้องอะไร
202ค่ะ
คุณพยาบาลครับพอดีว่า ญาติผมมาเยี่ยมเยอะอะแล้วก็ของฝากเยอะมากครับผมเอามาฝาก
ขอบคุณค่ะคุณวินโอ้ย
นะ
เยอะเชียว ขอบคุณนะคะคุณวิน อึ๊บโอ้ยนี่เบล ดูสิคุณวินเนี่ยนิสัยดีมีน้ำใจมารยาทก็ดีด้วยไม่เห็นเหมือนยายผู้หญิงคนนั้นเลยโอ้ยอะไรก็ไม่รู้เข้ามาถึงก็อะไรขอควายเอ็ดควายเอ็ด ฉันก็นึกว่าเป็นโรคประสาท แอดมิดนานไหมเนี่ย
เอางี้ไหมเดี๋ยวออกจากโรงพยาบาลไปเนี่ย ฉันขอตังค์แม่สัก30,000แล้วไปเที่ยวกันเนาะ ได้สิ อยากไปไหนเดี๋ยวพาไป เลี้ยงก็ได้
คนไข้คะ ขออนุญาตเจาะเลือดหน่อยนะคะ
งั้นเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะ เจาะเลือดแป๊บ เดี๋ยวโทรกลับไปใหม่ ได้ค่ะ แต่ว่าเจาะเบาๆหน่อยนะ เดี๋ยวฉันเจ็บอ่ะ
ได้ค่ะ เรียบร้อยนะคะ ถ้ายังไงเนี่ยรบกวนคนไข้กดสำลีทับไว้สักพักนะคะ
เสร็จแล้วเหรอ เบาจังเลย เห็นรู้สึกอะไร
คนไข้คะ ถึงเวลาเจาะเลือดแล้วค่ะ
ได้ครับ
คุณทำอะไรของคุณเนี่ย
พยาบาลครับ เอาเข็มออกเบาๆหน่อยครับผมเจ็บมาเนี่ย
แต่เมื่อกี้มือคุณจะโดนหน้าอกฉันอยู่แล้วนะคะ
ก็คุณพยาบาลฉีดแรงไงครับมือผมมันกระตุกอ่ะ
สวัสดีค่ะคุณวินวันนี้รู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ รู้สึกดีขึ้นนะครับ
ค่ะเดี๋ยววัดไข้หน่อยนะคะ
ครับผม ก็ รู้สึกดีครับ แต่ว่าไอ้ตรงที่โดนฉีดเนี่ยระบมนิดหน่อยครับ ผมว่าผมชอบโรงพยาบาลนี้นะ แต่ว่าการบริการเนี่ยอาจจะต้องพัฒนาหน่อย
เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าคะ
ก็พยาบาลที่มาเจาะเลือดให้ผมอะครับ พูดจาแย่มากเลยครับแถมยังใส่อารมณ์ใส่ผมด้วย
ฮะ พยาบาลใส่อารมณ์ใส่คนไข้ด้วยเหรอคะ ตายจริง แบบนี้คุณวินต้องร้องเรียนแล้วนะคะ
ร้องเรียนได้เหรอครับ
ได้สิคะเอาให้หนักๆเลยค่ะ
ได้เลยครับถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมไปร้องเรียนนะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะคุณวินร้องเรียนเลยนะคะเดี๋ยวดิฉันขอดูไข้นิดนึงนะคะ โอเคค่ะคุณวินไม่มีไข้แล้วนะคะคุณวินเชิญพักผ่อนตามสบายเลยนะคะ
ได้เลยครับ
สีสวยจริงๆสีชานมเป๊ะๆ
เป็นไงบ้างอะวันเนี้ย
ก็ดีอ่ะ
ดีจริงป่ะมาวัดไข้
อะไร
แล้วทำสีผมซะขนาดเนี้ย ทำมาหากินอะไรอ่ะ
เกาะพ่อแม่กินไงทำไม
ว่าแล้ว ว่าสภาพเนี้ยคงไม่มีปัญญาทำมาหากินเองหรอก มาค่ะ ไม่มีไข้แล้วนะ
อะไรเนี่ยป้าเนี่ยฮะ อะไรของป้า เกาะพ่อแม่กินแปลกตรงไหน
พี่แก้ว นี่พี่ให้คนไข้ไปร้องเรียนฉันเหรอ
ก็เออสิ ใครจะให้แกไปด่าเขาขนาดนั้นน่ะเขาไม่สมควรจะร้องเรียนกันหรือไง
แต่ว่าพี่ไม่เห็นเหตุการณ์ในวันนั้นน่ะ คุณวินเขา
เขาอะไรคุณวินเขาเป็นผู้ดีมีมารยาทแถมมีน้ำใจเอาของมาให้เรากินฟรีๆตลอดเลยแล้วแกไปทำเขาได้ยังไงฮะ
พี่แก้ว แทนที่พี่จะถามฉันก่อนน่ะทำไมพี่ต้องแนะนำเขาให้ไปร้องเรียนฉันด้วย
เอ้า นี่แกเป็นใครแกมีสิทธิ์อะไรมาสอนฉันไม่ต้องบอกฉันหรอกนะว่าฉันควรทำอะไรไม่ควรทำอะไรอ่ะ
พี่แก้วแต่ว่า
นี่ ไปกับฉัน
เชิญครับ
นี่ คุณเป็นผอ.โรงพยาบาลนี้ใช่
ใช่ครับ มีอะไรหรือเปล่า
พยาบาลคนนี้เนี่ยเขาไม่ได้เป็นอย่างที่มีคนไข้เขากล่าวหานะวันนั้นพยาบาลคนนี้แค่เข้าไปเจาะเลือดในห้องนั้นแล้วก็โดนลวนลามต่างหากฉันเนี่ยเห็นเหตุการณ์ทุกอย่างพอดีฉันอยู่ห้องเดียวกับนายคนนั้นน่ะ
เฮ้ย นี่ คุณทำอะไรของคุณเนี่ย
พยาบาลนะครับ เอาเข็มออกมาเบาหน่อยครับผมเจ็บมาเนี่ย
แต่เมื่อกี้มือคุณจะจับหน้าอกฉันอยู่แล้วนะคะ
แล้วคุณมีหลักฐานไหมล่ะ เพราะตอนนี้เนี่ย ผมก็ให้คนไปหาทางพิสูจน์อยู่
หลักฐานเหรอ มีสิ
เฮ้ย นี่คุณทำอะไรของคุณเนี่ย
คุณพยาบาลครับเอาเข็มออกเบาๆหน่อยนะครับผมเจ็บ
แต่เมื่อกี้มือคุณจะจับหน้าอกฉันอยู่แล้วนะคะ
ก็เมื่อกี้คุณพยาบาลฉีดหนักไปอะครับมือผมเลยกระตุกอะ
เดี๋ยวหลักฐานทั้งหมดเนี่ยยังไงฉันส่งให้กันแล้วกัน
คุณเบล คุณไม่ต้องเป็นห่วงนะ เดี๋ยวเรื่องนี้นะผมจัดการเอง
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
พยาบาลคนนี้จริงๆเขาโอเคดีนะแต่พยาบาลแก่ๆประจำวอร์ดคุณอีกคนเนี่ยควรเอาไปอบรมสั่งสอนใหม่ แล้วก็เรื่องวิดีโอเนี่ยฉันส่งเข้าเว็บโรงพยาบาลไปละ จะมาพูดแค่นี้แหละ
ได้ครับ
ห้อง201ร้องเรียนฉันเหรอคะผอ.
นี่คุณแก้ว ต่อไปนี้เนี่ย คุณทำกิริยามารยาทให้มันดีๆกับคนไข้หน่อยนะ อย่าให้คนไข้มาร้องเรียนอีก ถ้าไม่อย่างนั้นน่ะ ผมหักเงินเดือนคุณแน่ รีบไปขอโทษคนไข้เขาซะ
แต่ฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ
ไปขอโทษคนไข้เขาเดี๋ยวนี้
ได้ค่ะ
เฮ้ย นี่ คุณทำอะไรของคุณเนี่ย
เฮ้ย ฮัลโหลมารับฉันเดี๋ยวนี้เลยฉันจะย้ายโรงพยาบาลแล้ว
นี่คุณวิน คนใช่ไหมที่ไปร้องเรียนฉันอะ
ฉันไม่ได้ร้องเรียนแกเว้ยฉันร้องเรียนไอ้นู่น
ไอ้โน่นที่ไหนล่ะคนนั้นแหละ
โอ้ยน่าเบื่อว่ะโรงพยาบาลนี้ไปแล้ว
เออไปเลยไอ้โรคจิต ฉันขอโทษนะ ที่ฉันเคยพูดไม่ดีกับเธออะ ถ้าฉันพูดอะไรไม่เข้าหูอะ เธอก็คิดซะว่า ฉันไม่เคยพูดกันแล้วกัน
หรอ แล้วป้าแก่ขนาดนี้แล้วเนี่ยยังไม่รู้อีกเหรอว่าอะไรควรพูดไม่ควรพูดอะ
อ้าว ก็ขอโทษแล้วไงขอโทษ
นี่ถ้าขอโทษแบบนี้เนี่ยไม่ต้องพูดก็ได้ จะบอกอะไรให้นะตอนนี้ป้าเก็บของแล้วก็ออกจากห้องฉันไปได้แล้วฉันไม่อยากเจอหน้าป้าถ้าฉันเจอหน้าป้าอีกเนี่ยฉันร้องเรียนแน่
โอ๊ยแล้วจะให้ทำยังไงล่ะคะ จะให้ฉันลาออกเลยไหมเออฉันก็อยากจะลาออกเหมือนกันแหละขี้เกียจมาทำงานแล้วเจอคนไข้ไร้มารยาทแบบนี้
ถ้ากล้าลาออกนี่ก็ออกไปเลยลาออกไปเลยเพราะว่าคนไข้อย่างฉันเนี่ยก็ไม่อยากเจอพยาบาลแก่หัวงอกงำเหงือกแบบป้าเหมือนกัน
แกด่า ลาออกแน่โถยผัวไม่ได้งอกนะ
ฮะ แน่จริงก็ไปลา อกดิ
คุณคะ ฉันต้องขอบคุณคุณมากเลยนะคะที่ช่วยฉันอะ
ก็เรียนรู้ไว้แล้วกัน โลกนี้เนี่ยมันไม่มีที่ยืนให้คนอ่อนแอหรอกนะ ยิ่งป้าคนนี้นะ ยิ่งแก่ก็ยิ่งทำตัวไร้มารยาทยิ่งเห็นแก่ตัว วันหลังคุณต้องหัดสู้คนบ้างนะ โลกนี้มันโหดร้ายเข้าใจไหม
ค่ะ
ขอนอนแล้ว อยากออกโรงพยาบาลจังเลย